เจริญพรเด้อ เอฟซีสู่คู่สู่คน เป็นจังใด บาดนี้สูตรโบราณมาแล้วเด้อ รัฐบาลสูตรโบราณมาแล้ว เก่งๆ มาแล้ว งวดที่แล้วก็เข้าอยู่พี่น้อง แต่แฮ่งจับบ่ถืก งวดที่ผ่านมาก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ คันในสูตรโบราณนี่บ่หลุดดอก ผิดตั้งแต่ว่าสิจับเข้าบ่เข้าเท่านั้น เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรดึกดำบรรพ์ แต่โบราณกาลก่อนมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเข้า 03 นะพี่น้อง ขี่ข้อกันอยู่หั่น <laughs> 03 อยู่ข้างบนนั่น สูตรที่หนึ่งนั่น ผู้คนว่าเอา เอา บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งเลยว่ามีตัวใดแน่ของเที่ยวก่อนเนาะ เที่ยวก่อนก็มีของสูตรที่หนึ่งก็มีในเลขในเครื่องหมายบวกก็มี 86 413 70 อันอยู่ 30 นั่นพี่น้อง 3 เต็ง 0 อยู่หั่น เป็น 03 วิ่ง 1 กับ 4 ก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็ 14 48 18 68 07 08 ล่าง สูตรล่างก็วิ่ง สูตรสองก็วิ่ง 1 กับ 8 เลขในเครื่องหมายบวกก็มี 86 41 3 47 จับคู่ก็ 14 17 18 47 86 ไอ้ 68 หลุดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาเบิ่งใหม่พี่น้อง เอาใหม่ พี่น้องซอยจับเอานำเลยเด้อ ลางเทื่อปู่ก็จับบ่เข้าก็มี ลางเทื่อก็จับเข้า มันอยู่ในหั่นล่ะ มักตัวใดก็จับใส่เอา เอาไปวิ่นเลยก็ได้พี่น้อง เอาไปวิ่นเลยล่ะดีที่สุด คันจับบ่เก่งก็คือเอาเข้าวิ่นเลย คันถอดออกบ่เก่งเอาเข้าไปวิ่นเลย วิ่นสองโต อันนี้ของสูตรที่หนึ่ง บนล่าง บนล่างสูตรหนึ่ง มีอยู่สองอย่างพี่น้อง บนกับล่าง มีอยู่สองสูตร บนล่าง บนล่างหนึ่ง วิ่ง เอาวิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ วิ่งจังหวะนั้นจังหวะกัน ต้องจับกัน เขียนวิ่งก่อน วิ่ง 7 2 7 2 วิ่ง รูด 72 วิ่งรูด เดี๋ยวจังเบิ่งในตารางมีตัวใดแน่ จังเบิ่งในเครื่องหมายบวกตารางเด็ก รูด 7 รูด 2 บาดนี้ก็อีกในตารางก็ขีดกันพี่น้อง แต่งตารางกันว่านี่ มีตัวใดแน่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ จับเอานำก็ได้ เสียผู้จับบ่ถืก บ่เข้าก็พี่น้องจับเอา เขียนให้เบิ่ง เขียนตารางก็เป๊ะๆดอกพี่น้อง เอาจังซี่แหล้วเนาะ เห็นกันเป็นรูปเป็นร่าง ตารางก็ 8 7 5 2 4 1 6 จับคู่ 46 46 46 74 74 74 แล้วก็ 72 72 72 52 52 เอาไว้พี้ดอกพี่น้องเนาะ 52 52 52 82 แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ 82 8 81 ซะ ข้ามมาตัวหนึ่ง 81 85 85 สามตัวต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแถวเดียวกันไปเลย เบิ่งง่ายๆ 8 72 872 472 472 472 จัดอันนั้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ กลมไปเลย ให้กลมเดียว กลมเดียวโลดบาดนี่ บ่ให้หลายกลม มันบ่ต้องสับสน หมู่นั้นก็จัดไป กลม 72 อันนี้ขีดร่องไว้ซื่อๆดอก มันก็เป็นร่องหมดพี่น้อง ให้กลมเดียวง่ายๆ เบิ่งกลมเดียวไปเลย ฟันละเด้ เบิ่งสูตรที่สอง จังมาทบทวนคำนวณอีก ทบทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สูตรที่สอง บนล่างคือเก่า บนล่างสอง บนล่างสอง เลขวิ่ง วิ่ง 7 1 รูด รูด 7 รูด 1 เลขในตาราง เลขในตา เคียงไม้บวก ต่อมาอีกจักหน่อย 7 0 8 3 7 6 1 4 จับคู่มี 73 โอ้ เลข 7 คือเป็นจังซี่เนาะ เอา 73 เป็นก็เอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งได้อยู่ดอก มือลั่นไปละ บ่งามเลย 73 08 08 4 47 47 47 47 แล้วก็ 71 พี่น้อง คันบ่มักผู้จับให้ก็จับเอาเด้อในหั่นเด้อ ในเครื่องหมายบวกกันละจับเอามาแท้แน่นอน บ่ค่อยหลุดดอกพี่น้อง มันเป็นสูตรโบราณ มาแต่สมัยใดบุ บัดนี้ให้เลขเบิ้ลคู่หนึ่งพี่น้อง บางเที่ยเขามาเบิ้ล เบิ้ลให้มาเก็ดเก็ด สามตัว ให้สองชุด 0 7 1 8 7 1 เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อบัดนี้เด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งไว้พี่น้องเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ตัวใดตัวใดมาเบิ่งเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้จับให้บ่มักบ่ประทับใจก็จับเอาเองในหันล่ะเบิ่งเอา ของวันที่สูตรโบราณวันที่16มีนาคม2567พี่น้อง บนล่างสูตรที่1วิ่ง7วิ่ง2ลูด เด็กในเครื่องไม่บวกก็มี7ในมี8มี7 5 2 4 1 6สูตรที่1นี่ จับคู่ออกมากะ จับคู่ออกมากะ46 74 72 52 81 85 6คู่พี่น้อง แต่กลมอันเดียว กลม72เด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่1 3ตัวก็มี872 872 472สูตรที่2วิ่ง7วิ่ง1จับคู่73 08 47 71 77 ลืมบอกเลขในตาราง เลขในตารางก็มีเนาะ 708 376 14 พี่น้อง 77 นะ เลขสาม สองตัวมาฮอด 77 สามตัวก็มี 017 เอ้ย 071 871 นี่คือเลขสามตัว เลขกลมเลขฟันพี่น้อง 71 เด้อพี่น้องเด้อ กลมฟันไป 71 กลมฟันไป 71 เอาพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด บางเทื่อปู่อาจสิบ่ได้สรุป ให้มันติดภาระหยังก็สิบ่ได้สรุปหั้นนะ ก็สิได้ปล่อยไปเลยในของรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สรุปให้เบิ่งกัน มีเวลาก็ได้สรุป ก็ได้เห็นอีก สรุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ วันที่ 16 ถืกหวยเลยเวอร์ไปจัดหาลอตเตอรี่เด้อ เดี๋ยวนี้หัวตะวันที่ 10 หนึ่งบ่แม่นว่าพี่น้อง หัวตะวันที่ 11 ตะวันที่ 11 หนึ่งดอก ทันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนไปหาจับจ่ายลอตเตอรี่ไว้ ทันอยู่ ยังหลงเหลืออยู่ดอก คน ให้เป็นของพี่น้องอยู่กันยังต้องยังเป็นของพี่น้องอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอฟซีผู้มาติดตาม ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนในวันที่ 16 มีนาที่สิฮอดนี่ อีก 5 มื้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ เงินทองนั้นกระเป๋าอั่งกระเป๋า ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สำหรับมื้อนี้ ขอยุติไว้แค่เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี